สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ ตอสามเจ็ดค่ะ
อุ้ม เตรียมอุดมรุ่น สี่สิบเอ็ด ครับ
เอ่อต้อมนะครับตอสี่สิบสี่ขีดสี่ครับ
นกค่ะ ตอสี่สิบห้าค่ะ
นุ้ยค่ะ ตอสี่สิบหกค่ะ กบค่ะ ตอสี่สิบหกค่ะ
กิฟค่ะ ตอหกสิบ แพลวค่ะ ตอเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะเราสมาชิกชมรมวิ่งเตรียมอุดม อยากจะเชิญชวนทุกๆท่าน มาร่วมงานปิ่นหทัยรันครั้งที่ สิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะปล่อยตัวในเวลา หกโมงเช้านะคะ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ
ทางสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษานะครับ ก็ได้มีของ ที่ระลึกต่างๆ มอบให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนที่วิ่งระยะ ห้า กิโลเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนทางชมรมวิ่งเองก็จะมีของที่ระลึกแจกให้กับท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งเป็นทีมครับ การวิ่งเป็นทีมจะเป็นยังไงครับ
ชมรมวิ่งเตรียมอุดมก็ สนับสนุนร่วมกับสนตอนะคะ สมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษา เราก็จะจัดกิจกรรมงาน เดินวิ่งเป็นทีม ทีมละสี่คน เราก็จะมีการพูดคุยกันระหว่างเดินวิ่งเข้าโรงเรียนเตรียม เราก็จะให้ หลังจากที่เข้าเส้นชัยพร้อมกันเสร็จ เราก็จะมีของรางวัลแจกให้ทุกท่านนะคะ งานนี้มาสมัครกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ อย่าลืมมาร่วมกันเยอะๆนะคะ
พร้อมค่ะ สู้